ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณฟังไปติดตามเรื่องราวของขนมครับแล้วก็เป็นขนมที่ต้องบอกว่าเป็นขนมไทยที่ใส่ไอเดียลงไปแล้วก็ลบภาพขนมโบราณอย่างที่เราเคยเห็นภาพมาแทบจะโดยสิ้นเชิงครับเอาตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นขนมอาลัวเนี่ยหลายคนจะนึกถึงเป็นภาพขนมที่มีจับจีบเป็นจุกๆเนาะแต่อาลัวที่เขาทำเนี่ยนะครับที่เราจะสนทนาพูดคุยกันเขาเป็นอาลัวกุหลาบอย่างนี้เป็นต้นนะคุณฟังนี่เป็นตัวอย่างเดียวนะวันนี้นัดหมายสนทนาพูดคุยกับเจ้าของเพจไท-ละมุนและเป็นเจ้าของร้านขนมและอาหารไทยใส่ไอเดียนะครับ คุณณัฐนิช กอเจริญหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อครูนกยูงครับวันนี้เรานัดหมายกับครูนกยูงไว้นะครับสวัสดีครับครูนกยูงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่พอพูดถึงขนมไทยหลายคนก็จะนึกถึงภาพความเป็นโบราณจัดสำรับเนาะเป็นอะไรต่ออะไรอย่างนี้แต่ว่าขนมไทยที่ครูนกยูงเอามาทำมันเหมือนกับการเขาเรียกอะไรนะเป็นฟิวชั่นอะมาประยุกต์
ใช่
มีทำนู่นนี่นั่นที่แบบ
ใช่ค่ะคือตัด
ลืมหน้าตาแบบโบราณโบราณไปเลยนะ
ใช่ค่ะใส่ลูกเล่นเข้าไปนิดนึง
<laughs> ถามอย่างนี้ก่อนครับ เริ่มต้นที่มาที่ไปไปยังไงมายังไงครับถึงมาชอบเรื่องราวของขนมไทยแล้วยังแปลงขนมไทยให้มีความร่วมสมัยแล้วก็ทันสมัยถึงขนาดนี้ครับ
ก็ต้องเริ่มจากปี54อะค่ะ ที่ว่าน้ำท่วมกรุงเทพครั้งใหญ่เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ
น้ำท่วมใหญ่เลย
ทางนกยูงกับแฟนเนี่ยค่ะทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็พอเราทำเกี่ยวกับพวกระบบจัดเก็บ
ครับ
ซึ่งมันก็อยู่ในนิคมในอะไรเงี้ย พอน้ำท่วม
อืมจมเลย
นิคมเขาก็จะหยุด ใช่โดนเต็มๆคือหยุดเป็นปีพอหยุดเป็นปีเราก็เริ่มแบบต้องดึงเงินเก็บของเราอะค่ะ
อืม ครับ
มาใช้ไปเรื่อยๆ
อ่า
จนเริ่มแบบเฮ้ยใช่แล้วเราต้องหาอะไรทำใช่เราก็เริ่มจากการทำขนม
หมด <laughs> ครับ
เพราะว่า
อืม
ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยคุณยายคุณแม่ก็ทำเราเห็นแต่เราก็ไม่ได้เก่ง
ครับ
แต่เราก็จำได้อยู่ว่าไอ้นู่นไอ้นี่อย่างนี้ตัวอย่างพวกวุ้นอย่างเงี้ยค่ะเริ่มจากวุ้นก่อน
อืม
ก็เริ่มจากวุ้นก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จอะค่ะ
อ้าว
แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มไปดูในกลุ่ม YouTube ในกลุ่ม Facebook อะไรเงี้ยเห็นเขาลงขนมไทย
ครับ
ซึ่งเราชอบอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็ไปเจอขนมอาลัว
อื
นะคะตัวหนึ่งเห็นวิธีการทำเขาว่า
ม ครับ
มันเป็นครีมครีมเป็นครีมครีมแบบแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะบีบกันเป็นจุกๆจุกๆเนาะที่ขายตามเพชรบุรี
อ่า ใช่ใช่ จับจีบบิดหมุนนะ
แต่เราอะ ก็ไปไอเดียว่าใช่ใช่เราก็ไปปิ๊งไอเดียว่าเอ๊ะมันเป็นครีมครีมเหมือนบัตเตอร์ครีมซึ่งเขาบีบเป็นดอกไม้ได้นี่นาไหนลองซิ
ตัวที่เขาทำเค้กเนาะ
<laughs> เราก็ลองแล้วก็เริ่มบีบอะค่ะจากไม่รู้จักเลยไม่รู้จักหัวบีบไม่รู้จักอะไรก็เริ่มศึกษาตั้งแต่ตรงนั้นนะคะแล้วก็เริ่มบีบเป็นดอกขึ้นมาเป็นดอกกุหลาบซึ่งไม่สวยในปีแรกๆแต่เนื่องจากว่ามันไม่มีใครทำ
ครับ อา ครับ อืม
เราทำแล้วก็เป็นช่วงปีใหม่พอดี
ครับ
แล้วก็ คล้ายๆแบบว่าหัวหน้าของแฟนนะคะหัวหน้าเก่าเนาะเขาก็ลองสั่งเราได้ละไปแจกลูกค้า 100 กล่อง
อะฮะ อื
อุ๊ย
ม
แฟนก็เลยบอกว่าอุ๊ยมันเป็นจังหวะนะมันเป็นจังหวะเราทำ
ปิ๊งไอเดียเลยล่ะทีนี้
ใช่เราทำสติกเกอร์ไหม
อืม
ทำสติกเกอร์ติดลงไป
ครับ
เริ่มจากตรงนั้นเลยค่ะพอเขาได้ไปแจกตรงเนี้ยค่ะคนก็เริ่มกลับมาจากสติกเกอร์ที่เราติดขนมไปนั่นแหละค่ะ
อืม อา มาจากต้องขอบคุณแฟนของเรานะ <chuckles>
ใช่ใช่จริงๆอ่ะไอเดียมันตรงนี้เลย
ที่ทำออร์เดอร์เริ่มต้นให้ทำให้เราแบบปิ๊งไอเดียเลย
ใช่ไม่งั้นเราก็นึกไม่ถึงเพราะเราไม่ได้มีหัวค้าขายตรงนี้เลยว่าเราต้องอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ครับ อืมแต่ไอเดียที่จากที่เขาจับจีบเป็นจุกๆจนกระทั่งกลายมาเป็นดอกนี่ก็ถือว่าต่อยอดเยอะเลยนะเพราะก่อนหน้านั้นไม่มีใครทำอย่างงี้เลยนะ
อืม อืม ใช่ ใช่แล้วยุงก็แบบเหมือนไปสอนเริ่มสอนคนก็เอาไปต่อจากคนที่หนึ่งที่สองที่สามเขาก็เริ่มไปสอนกันต่อไปต่อไปต่อไปจนทุกวันเนี้ยหลากหลายมาก
ครับ ตอนนี้อาลัวกุหลาบเต็มเลย
ลูกหลับ คนรู้จักไปทั่วใช่ถ้าเทียบกับ10
<chuckles>
ปีที่แล้วนะ
ครับ
ไม่รู้จัก
แล้วไม่ใช่แค่อาลัวกุหลาบอย่างเดียวนะเขามีแบบแม่พิมพ์มีอะไรต่ออะไรเป็นอาลัวหมดเลยนะเดี๋ยวนี้ <chuckles>
อ่าค่ะค่ะใช่มันเพิ่มขึ้นมาจากนั้นนะคะเป็นมาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับแต่ต้องถือว่าครูนกยูงเป็นผู้นำเทรนนะคือเริ่มต้นจากการทำเหล่านี้
แต่เราก็ เรา ก็ ไม่กล้าเคลมขนาดนั้นก็ยกความดีความชอบให้สู่โบราณไว้ก่อน
<chuckles> มันเป็นการต่อยอดแหละเพื่อไม่ให้สิ่งที่เป็นรากทางวัฒนธรรมของเราสูญไปเนาะคือหลายคนบอกว่าเอ๊ะขนมไทยโบราณเฉยๆหวานก็หวานไม่ดีต่อสุขภาพแต่จริงๆคือเราทำให้มันร่วมสมัยได้
ใช่ ใช่ เด็ก ถูกต้องแล้วเด็กไม่รู้จักเลยเด็กไม่รู้จักพูดถึงอาลัวไม่รู้จัก
ใช่ใช่ พูดถึงอีกอันหนึ่งคือนอกจากอาลัวที่เป็นกุหลาบเป็นอะไรต่ออะไรแล้วเนี่ยที่ต่อยอดกันมาแล้วอีกตัวหนึ่งขนมผิงสมัยเด็กผมชอบมากเลยนะคือมันถูกแล้วได้เยอะอ่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่
<chuckles> อร่อย
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
อร่อยด้วย
ณปัจจุบันขนมผิงมันต่อยอดได้มากกว่านั้นอีกไม่ใช่เป็นแค่ก้อนกลมๆแล้วก็แตกเป็นอะไรนะเป็นเหมือนกับซาลาเปาแตกมานะ
ใช่ค่ะเราก็
มันทำได้หลายอย่างอันนี้ คุณ นกยูงเองก็เอามาต่อยอดด้วยเหมือนกัน
ใช่เอามาปั้นเป็นการ์ตูนตุ๊กตาน่ารักน่ารักเป็นทรงกลมแต่ว่าเติมคิ้วเติมหูเติมจมูกแล้วก็เปลี่ยนสีสันเขานิดหน่อยอะค่ะก็
อ่า <laughs> ผมเห็นรูปนะ
ตอบรับดีมาก
ผมเห็นรูปนะคุณนกยูงเป็นตัวการ์ตูนเป็นผีน้อยเป็น
ค่ะ อะไรแบบนั้น
ซานตาคลอสแต่ผมนึกถึงตอนเด็กๆที่กัดอ่ะมันกัดหัวซานตาคลอสขาดเลยนะ
อ่าฮะ
<laughs>
ค่ะ
แต่ก็น่ารักคือเด็กๆจะชอบแหละเพราะมันเป็นไอเดียการ์ตูน
ใช่
แล้วก็ทำให้ขนมผิงมันไม่หายไปแล้วที่มากกว่านั้นคือมันไม่ใช่แค่ขนมผิงธรรมดามันยังเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะเป็นน้ำตาลเป็นอะไรที่อยู่บนขนมผิงด้วยอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ต้อง ถ้าเป็นพวกน้ำตาลบนขนมผิงอันนั้นน่าจะไม่ใช่อันนั้นน่าจะเป็นพวกคล้ายๆเมอแรงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าที่คล้ายๆเป็นเหมือนเป็นครีมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่าอันนั้นก็จะต่อยอดไปได้อีก
ใช่ค่ะ
ครับชื่อ
จริงๆแล้วเราอยากให้เด็กจำรสชาติมากกว่าว่าขนมแต่ละตัวที่น้องกินเข้าไปเนี่ยมันคือขนมไทยโบราณแต่ว่ารสชาติเป็นอย่างนี้นะเขาก็จะจำไปบอกเขา
อืม ครับ อืมอืมอืมแต่เด็กๆก็จะรู้แหละว่านี่คือขนมผิง
อ่าใช่
นี่คืออาลัวนี่คืออะไรต่ออะไรที่มันเป็นขนมแบบไทยๆครับตอนนี้ครูนกยูงทำมาขนมไทยเราต่อยอดมากี่ตัวแล้วครับเรามีอาลัวเรามีขนมผิงเรามีตัวอื่นอีกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เหรอคะมันมีเยอะมากก็เน้นๆเลยช่วงนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลทองแล้วก็
อ่า
อาลัวก็จะเป็นส้มละเป็นอาลัวส้มมงคลอาลัว
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวจะเข้าตรุษจีนใช่ไหม
ที่พันธุ์ไทย นี้ใช
เดี๋ยวจะเข้าตรุษจีนต้องมีแบบสีทองมีอะไรต่ออะไรนี่ปีใหม่ก็ทองเหมือนกันเป็นสำรับขน่มทองพอพูดถึงทองหลายคนก็จะนึกถึงขนมไทยก็ต้องทองหยิบทองหยอด
่ ใช่ ใช เป็นเซต
อะไรนะฝอยทองอันนี้คือตระกูลทองแต่จริงๆคือตระกูลทองของขนมไทยมีเยอะกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เยอะกว่านั้นค่ะก็จะมีพวกทองเอกเสน่ห์จันทร์นะคะทองเอืกเสน่ห์จันทร์จ่ามงกุฎ
อ ม
ทองโปร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทองชมพูอันนี้เราก็ต่อยอดจาก
อืม
ทองเอกเป็นทองคำขาวเป็นทองชมพูอะไรแบบนี้ต่อไปอีกได้
<laughs> คือเป็นตระกูลทองเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่แค่ทองคำแล้วเป็นทองอย่างอื่นด้วยละ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอออันนี้ก็เก๋มากเลยนะคือพอพูดถึงขนมเหล่านี้เนี่ยอย่าว่าแต่เด็กสมัยใหม่เด็กยุคใหม่ๆเลยยุคแบบปัจจุบันเนี่ยที่เป็น40 50 60ขึ้นหลายคนลืมไปแล้วด้วยนะว่าหน้าตายังไงรสชาติยังไงเนี่ย
ถูกค่ะ
อืมอันนี้เท่ากับเราส่งเขาเรียกสืบต่อแล้วยังส่งต่ออีกด้วย
ใช่มันหนึ่งมันสวยงามสองมันเป็นชื่อที่มงคลแล้วก็
ครับ อืม
มันน่าให้ต่อกันนะคะ
ครับแต่แปลว่าเราก็ต้องไปเรียนรู้สูตรเหล่านี้มาทำให้รสชาติมัน คงที่ความอร่อย
สูตรเนี่ยนกยุงยังเน้นจากสูตรโบราณ
อ่า
เพียงแต่ว่าเรามาลดทอนตัวน้ำตาลลงเท่านั้นเองเพราะว่าขนมเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเน้นว่า
อ่า หวานมาก
ความหวานจะช่วยให้ขนมอยู่นานแต่สมัยเนี้ยพอเราให้ไปแป๊บเดียวก็ทานหมดแล้วแหละเราไม่ต้องอยู่นานก็ได้ก็ลดลงหน่อยลดน้ำตาลลงนิดนึงเพื่อสุขภาพ
ใช่เพราะ อืมเพ ราะชื่อของมันคือขนมหวานหลายคนบอกว่าไม่ได้คือขนมหวานมันรสหวานมันก็ไม่เป็นขนมหวานสิ
ใช่ มันยังหวานค่ะยังหวานอยู่แต่ว่ามันไม่ได้หวานแหลมจนแบบไม่สามารถแบบกินคำสองคำแล้วไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ ครับ ใช่ใช่ใช่แล้วณปัจจุบันนี้คือเทรนด์สุขภาพเขามาแรงนะเรื่องของลดความหวานแต่ว่ายังอยากทานขนมหวานอยู่โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะเอออันนี้ก็จะลดความหวานลงมาแล้วก็ดีต่อสุขภาพได้ด้วยเหมือนกัน
ต้อง ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามีสำรับที่เขาเรียกว่าไปกันกับของแต่ละเทศกาลด้วยเหมือนกันปีใหม่เอ่ยแล้วก็มีสำรับทองเดี๋ยวตรุษจีนจะมีสำรับแบบเป็นทองเป็นอะไรต่ออะไรอีกด้วยเหมือนกันใช่ไหม
อ่า ใช่ ใช่ค่ะถ้าช่วงตรุษจีนปีนี้ของนยุงอ่ะก็จะเป็น เปี๊ยะส้มมงคลแล้วก็จะเป็นขนมเทียนที่เป็นก้อนก้อนทองอะค่ะ
เปี๊ยะส้ม อืม
เป็นขนมเทียนแทนที่จะไปห่อใบตอง
อืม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 
เรามาใส่เป็นก้อนทอง
อืม
อยู่ก้อนทองก็คือไปอีกไอเดียหนึ่งแล้วในปีนี้
ครับ คือขนมเทียนปกติเราก็จะเห็นใส่ใบตองขาวๆเนาะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
เป็นกระทงอ่ะเป็นกระทงกระทงกระทงแต่นี่เราทำเป็นก้อนเป็นสีทองเลย
อ่า เทียน เป็นก้อนทองใช่เป็นก้อนทองเลยเหมือนทองคำอย่างเงี้ยก้อนทองคำจริงนะคะ
อืมแต่รสชาติยังเป็นขนมเทียนอยู่
เราก็มาใส่ ถูกต้องมีไส้ขนมเทียนผัดเข้มข้นเหมือนโบราณ
อืมเอ๊ะถามเป็นความรู้เราใช้อะไรเปลี่ยนสีจากสีขาวๆของมันที่เป็นแป้งกลายเป็นสีทองเนี่ยครับ
อ่ะ ใช้ฟักทองค่ะ
อ๋อใช้วัตถุตามธรรมชาติด้วย
ทองถ้าสีเหลืองนะคะเป็นฟักทองใช่ถ้าสีแดงๆก็จะเป็นข้าวเหนียวดำ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ต้องถือว่าไอเดียเก๋มากนะครับแล้ว
ค่ะ
ยังมีทำถึงไม่ใช่เทศกาลก็ยังมีทำเป็นตัวการ์ตูนทำตัวอะไรเยอะแยะไปหมดด้วยเหมือนกัน
ใช่ก็จะเป็นพวกเป็นคนชอบอะไรมุ้งมิ้งแบบนี้ด้วยค่ะ <laughs> แล้วมีลูกผู้หญิงเพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำขนมให้ลูกทานซึ่งถ้าเขาเป็นหน้าตาเดิมๆเขาไม่ทาน
ครับ
ก็เลยทำปั้นเป็นการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องบอกเลยว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มเด็กๆด้วยหรือเปล่า <laughs> ที่คอย
อ่าเด็กที่ทานเป็นผู้ใหญ่
ดึงแขนคุณพ่อคุณแม่ซื้อ
<laughs>
<laughs> เอออันนี้เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญเหมือนกันนะครับวันนี้เสียงตอบรับดีไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะดีดีคงเดิมเหมือนทุกปีเลยทั้งที่เราก็ย้ายสถานที่อยู่แล้วนะ
อืม อืม ครับ
ก็ยังตามกันมาเป็นการส่งจัดส่งอย่างเงี้ย
อาคือเดิมก่อนหน้านั้นอยู่ที่กรุงเทพแหละตอนนี้
เทพ
เรียนคุณผู้ฟังละครูนกยูงของเราย้ายกลับไปที่จันทร์แล้วถ้าใครไปเที่ยวจันทร์เนี่ยนะตลาดริมคลองโบราณเขาเรียกตลาดน้ำนะตรงริมคลองจันทบูรณ์นะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะริมน้ำ
อ่าแล้ว ครูนกยูงอยู่แถวๆนั้นไม่บอกพิกัดไปเดินหาอยู่แถวๆนั้นแหละ
แถวนั้นเลย <laughs> แถวนั้นเลย ค่ะ
<laughs> แล้วก็ Delivery ทั่วประเทศด้วยเหมือนกันนะครับยังจัดส่งอยู่นะครูนกยูงนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ฟังสนใจครับอยากจะปรึกษาอยากจะขอไอเดียแปลกๆพิเศษอันนี้ ทำตามออเดอร์ให้ได้ด้วยไหมครับ
ทำให้ได้ด้วยค่ะก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยเพราะว่าเราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศตอนนี้มันมีแบบจัดส่งแบบห้องเย็นก็มี
อ่า
ต้องกลัวว่าจะเสียหาย
ครับแล้วเราไม่ได้ใส่สารกันบูดใช่ไหมคุณ
อย่าง ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ใส่ไม่ใส่
อ่าแล้วมันจะเก็บไว้ได้นานไหมครับสมมตินะผมตอนนี้อยู่จันทบุรีสั่งจากจันทบุรีไปเชียงใหม่อาจจะใช้เวลาเดินทางสักวันสองวันมันจะเก็บไว้ได้อีกสักกี่วัน
ค่ะ ขนมที่นกยูงใช้จัดส่งให้ลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นขนมที่อายุยาวเลยเช่นอาลัวเนี่ยอยู่ได้15วันขึ้น
ครับ อืม อ๋
นะคะขนมทองโป่ง1 เดือนโสมนัส1 เดือนอย่างเงี้ยค่ะไม่มี
ครับ
เลยทองเอกเสน่ห์จันทร์ก็คือ 10
อืมอืมอืม
เพราะมันก็คงด้วยความหวานนั่นแหละ
อ่ามันคือการถนอมอาหารอย่างหนึ่งแหละ
ใช่
นี่เป็นภูมิปัญญาของโบราณไทย
ใช่ก็ อายุนานๆเลย
อืมอืมอืมครับคือที่ถามอย่างนี้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวมีออเดอร์พิเศษพิเศษอย่างนี้ทำได้ไหมเช่นตอนนี้กระแสหมูเด้งมาอยากได้หมูเด้งบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีปัญหา <laughs> ค่ะ
<laughs> หรือบางคนชอบมาร์คไรเดอร์อยากได้การ์ตูน
ได้ได้ <laughs>
<laughs> อันนี้
บางตัวก็เกินความสามารถไปนิด
แต่พร้อมจะลองให้นะ
ใช่ใช่เราพยายามค่ะสมมติว่าลูกค้าให้โจทย์มาแบบนี้เราพยายามทำให้เกือบจะทุกออเดอร์อยู่แล้ว
ครับ อ่าอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับมีอีกสองคำถามที่ไม่ถามไม่ได้ทำไมต้องเป็นไท-ละมุนนี่ข้อหนึ่งล่ะกับอีกข้อหนึ่งก็คือตอนนี้ไม่ได้ทำแค่ทำสำหรับการจำหน่ายเท่านั้นแต่ยังสอนด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่สองประเด็นครับ
ใช่ใช่ เอาชื่อไท-ละมุนก่อนนะ
ครับ
คำว่าไท-ละมุนเนี่ยคำว่าละมุนเนี่ยก็คือความละมุนของขนมแต่คำ
ละมุนลิ้นเลยล่ะ
ใช่คำว่าไทยเนี่ยคือการไถ่ความเป็นแบบ เป็นหนี้นะตอนที่เรา
<laughs> อืม
จุดเริ่มต้นตอนนั้นนะเราเริ่มจะเป็นหนี้เราทำขนมเนี่ยเพื่อไถ่ความเป็นไทยเราออกมาเราก็
อืมอืมอืม
เลยเป็นไท-ละมุนไปเลย
อ่าประกาศความเป็นไทยเป็นอิสระละ
ใช่เพราะว่าเราหมดหนี้จากการทำขนมนี่แหละค่ะ
อ่า แล้วเป็นการประกาศอย่างละมุนละไมด้วยนะ
<laughs> ใช่
<laughs> แล้วก็ตอนนี้เปิดสอนแล้วด้วย
ส่วน ค่ะ
ครับ เปิดสอนออนไลน์ใช่ไหมหรือว่ามันต้องมาเรียนกันตัวต่อตัว
ใช่เป็นออนไลน์ เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพเป็นตัวต่อตัวได้แต่ตอนนี้อยู่จันทบุรีไม่สะดวกละก็เป็นออนไลน์ซึ่งเรามีเป็น100
อืม
กว่าคลาสอะค่ะตอน100
โอ
กว่าค้ลาสเรียนซึ่งราคาคลาสเรียนเบามากสำหรับคนที่งบน้อยๆเริ่มต้นที่99
ครับ
บาทเท่านั้นเอง
อุ้ย
แต่ละหลักสูตรเพื่อให้คนเอาไปต่อยอดนั่นแหละค่ะ
ครับ
จุดหมายของเราคืออันนั้น
99 บาทถูกมาก
ใช่ค่ะ
อุ้ยนี่ต้องเนี่ยถึงเป็นที่มาของการเป็นครูนกยูงเนี่ยนะคือสอนเพื่อให้เอาไปต่อยอดทำอาชีพได้เนาะ
ให้เขาไปต่อยอดได้ ใช่ค่ะ
อืมรับประกันด้วยรับรองว่าเรียนไปทำได้แน่นอน
รับประกันหลายคนเรียนแล้วก็ไปเป็นครูต่อแล้วค่ะ
อุ้ย
แล้วก็สร้างรายได้ให้ตัวเองแบบเยอะมากๆที่เราเห็นเราก็ภูมิใจด้วยเราก็ดีใจที่เขาทำได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้นี่สุดยอดมากเลยครับคือนอกจากสร้างบุญสร้างกุศลแล้วยังต่อยอดเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพด้วยนะ
ค่ะ
อืมอ่ะคุณผู้ฟังถ้าสนใจครับตอนนี้ช่องทางไหนละเพราะว่าต้องสั่งจากที่จันทบุรีถ้าไม่ได้ไปเที่ยวตรงตลาดโบราณจันทบูรณ์นะก็จะไม่ได้เจอละเพราะนั้นมันมีช่องทางทางออนไลน์ทางเพจทางอะไรให้สั่งได้ด้วยใช่ไหมครับคุณนกยูงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นกลุ่มบ้านอาลัวทาง Facebook อะค่ะเข้าไปทางกลุ่มบ้านอาลัวได้เลยค่ะหรือว่า
อ่า ครับ
Facebook ส่วนตัวของนกยุงก็ได้ค่ะก็จะเป็นชื่อนกยุงเลยภาษาอังกฤษนกยุงณัฐนิตเลยค่ะ
อ่า search ภาษาอังกฤษนกยูงณัฐนิตสะกดตรงตัวเลยนะแล้วก็ต่อ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ NOKYOONG แล้วก็ณัฐนิตได้เลย
อ่าเป็นเพจนะครับโอ้นี่ผมเข้ามาละผู้ติดตามร่วม
ค่ะ
7,000 คนเลยนะไม่น้อยนะแล้วก็จะเขียน
ค่ะส่วนใหญ่เป็นนักเรียน
เออ นักเรียนน่าจะเยอะแหละเนาะ
เยอะเยอะค่ะ
ก็สะกดตรงตัวครับนกยูงณัฐนิชวงเล็บคืออาลัวกุหลาบนี่เป็น
ค่ะ
signature ของครูนกยูงเลยนะครับแล้วก็ช่องทางนี้สั่งได้อยากได้ไปจัดสำรับหรืออยากได้ไปทานเล่นหรืออะไรบอกกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
inbox มาส่งมาแล้วก็แจ้งกันได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะแต่ว่าต้องขอเป็นแบบสั่งล่วงหน้านิดนึง
ราคาไม่แรงนะ ล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าออเดอร์เยอะใช่ไหม
ใช่มีออเดอร์ทุกวันเลยค่ะ
<laughs> ต้องรีบนะคุณผู้ฟังต่อคิวจัดคิวกันดีๆนะแล้วถ้าต้องแบบเผื่อไว้สักหน่อยสัก 2-3 วันนะให้มีเวลาในการทำ
ค่ะ
อย่างนั้นนะครับแล้วก็ใครสนใจก็เข้ามาที่เพจได้หรือจะมีไลน์มีเบอร์โทรศัพท์สายตรงอะไรบอกได้นะครับคุณนกยูงครับ
อ๋อค่ะถ้าเป็นเบอร์โทรจะเป็น099-034-1961ค่ะ
อันนี้เบอร์โทรศัพท์สายตรงนะ
ค่ะส่วนถ้าเป็น LINE ID ก็จะเป็นนกยูง0310ค่ะ
0310นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ add ไลน์ได้นะครับ
add ไลน์ได้เลยเป็นของนกยูงโดยตรง
นกยูง 0310หรือเบอร์โทรศัพท์คือ 099-034-1961
ค่ะ034 ใช่ค่ะ
ครับหรือ search ง่ายๆ search อาลัวกุหลาบนกยูงจะขึ้นมาที่นี่เลยนี่ผม search อย่างนี้เลยนะ
เจอเลย เจอเลย ค่ะ
<laughs> แล้วก็ inbox ได้สอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมไปจันทร์อีกทีได้แวะไปเยี่ยมชมได้ทานกันอีกรอบแน่ๆนะครับ
ได้ค่ะยินดีมากๆค่ะ
ขายดีๆครับแล้วก็ต่อยอดเรื่องของการเรียนการสอนสร้างงานสร้างอาชีพกันต่อด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคุณนกยูงครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูนกยูงนะครับคุณณัฐนิช กอเจริญนะครับเจ้าของเพจไท-ละมุนนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของร้านขนมและอาหารไทยใส่ไอเดียนะตอนนี้ไปอยู่ที่จันทบุรีนะครับใครที่ไปเที่ยวที่จันทร์ไปเที่ยวตลาดริมคลองโบราณเนี่ยนะครับก็เยี่ยมชมกันได้นะครับหรือตามช่องทางตามเพจตามเบอร์โทรก็ได้นะครับเบอร์โทรก็คือ 099-034-1961 นะครับหรือถ้าเป็นไลน์ก็จะเป็นนกยูง0310นะครับหรือ search ง่ายๆอาลัวกุหลาบนกยูงก็จะเข้าไปที่หน้าเพจนะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ